สวัสดีค่ะ สุขดีกระบี่ค่ะ ห้องสมุดเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ฉันชอบไป เทศบาลหนึ่งๆจะมีห้องสมุดหลายแห่ง ห้องสมุด Ordrup เป็นห้องสมุดที่ใกล้บ้านฉันมากที่สุด ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง รถถีบก็ห้านาที ห้องสมุดอยู่ชั้นบนของอาคารสีเขียวหลังนี้ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นโรงยิม โรงพละของโรงเรียน อาคารห้องสมุดเนี่ยมีประตูทางเข้าทางด้านหน้าและด้านหลัง แต่ปกติเขาจะให้ใช้ด้านหน้ามากกว่า ห้องสมุดเปิดบริการแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าใครต้องการรับบริการจากเจ้าหน้าที่จะต้องมาตามเวลาที่เขากำหนด วันนี้สุขดีก็มีกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาฝากเชิญฟังค่ะ ถนนแห่งความรู้ มีปนอยู่ทั่วทุกแห่ง ครั้งนี้มาขอแจ้ง ห้องสมุดของชุมชน นั่งบายฟรีวายฟาย อีกปินท้ายตามใจตน ฉันมากี่ขังหน ก็นั่งบนเก้าอี้ดัง ตรงนี้เป็นศูนย์บริการตัวเอง สามารถจัดการได้ทั้งยืมทั้งคืน เพียงพิมพ์เลขประจำตัวกับรหัสที่เรากำหนดขึ้นเอง มาฟังกาพย์ยานีสิบเอ็ดต่อนะคะ หนังสือวารสารที่มักอ่านมีหลายหัว คนดังบ้านหรือสวน พอเปิดทั่วเลือกสนใจ นั่งเมื่อยเหนื่อยเอนได้ มองวิวไกลก็ทำบ่อย งานหนุกของเด็กน้อย ห้องสมุดจัดประจำ ดูแลตัวเองกันนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ